เอาตัวใหญ่เลยเหรอเอาตัวใหญ่ลงเลยเหรออะไรตัวเล็กเยอะแยะทำไมไม่เอา ฮะเอาไปอวดใครตัวใหญ่อะฮะพาเพลินเดี๋ยว เอาไปอวดใครตัวใหญ่อะ มันใหญ่เกินไป ดูมันนะ ฮะ ไม่ค่อยลง เอาไปรอกับป๊าก่อนแม่ลืมยาหนูเดี๋ยวแม่ลองไปเอายาหนูก่อนป๊าเดี๋ยวไปเอายาลูกก่อน เอายาลูกก่อนไหนมันติดอยู่ในนั้นน่ะเอาออกได้เปล่า ทำไงอ่ะมันติดอยู่ไม่หมดอ่ะ แล้วทำไงคะเหลืออยู่เม็ดนึงนะ ออกป่ะ ไหนดูดิ โอเคเกลี้ยงเกลี้ยงทุกเม็ดไม่เหลือ เก่งมากมากินน้ำเยอะๆก่อนเร็วๆ อ่ะดมเข้าไปป๊าไปเล่นลูกหมามาใช่ไหม เนี่ยได้กลิ่นพาเพลินมันดมอะไร นี่ ตะกร้าผ้าแยกสี Dark Light Color เห็นไหมผ้าดำผ้าขาวผ้าสี เห็นเปล่า ได้เลิกเปลี่ยนตะกร้าผ้าค่ะทำไมคะทำไมอีกคะกินข้าวแล้วจะกินหนมเหรอไม่ได้ กินข้าวจะกินหนมอะไรเดี๋ยวสักพักนึงหนูอื้อก่อนแล้วค่อยขึ้นบ้าน เข้าใจเปล่า แบบตะกร้าผ้า นี่ประกอบเสร็จแล้วเห็นไหมให้ดูมี3ช่อง ใหญ่ขนาดไหนให้ดูที่ตัวพาเพลินนะคะ นี่เทียบกับตัวพาเพลินนะคะ เห็นไหม โอเค นางแบบบีนางแบบเก่งมากนางแบบเก่งมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอเค เดี๋ยวให้รางวัลแล้วขึ้นบ้านกัน อ่ะ ไป ขึ้นบ้านกันขึ้นบ้านกันแม่ถือตะกร้าผ้าขึ้นก่อน กำลังขยับปากเลย โอ้โห ประสาทสัมผัสดีมาก
เปลี่ยนเสื้อให้ใหม่ค่ะ เมื่อกี้ลงไปฉี่แล้วโดนละอองฝนเนาะ มันชื้นๆก็เลยขึ้นมาเป่าไดร์แล้วก็ ถอดเสื้อเป่าไดร์เป่าขนใหม่ค่ะ เพราะว่าหมอเขาให้ระวังว่าไม่ให้น้องโดนน้ำโดนความแบบชื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวไม่สบาย จากที่ไข้ไม่มีเดี๋ยวจะกลายเป็นมีเนาะ ก็เลยต้องแบบดูแลกันเป็นพิเศษนิดนึง อันนี้นอนรอป๊านะ ป๊าขึ้นมาแล้ว
นั่งลงดีๆสวัสดีค่ะ โอ้โห เรื่องกินไม่ต้องบอก อ่ะ
ไปแล้วก็เข้าไปนอนกับป๊าแม่ก็จะปิดไฟนอนแล้ว วันนี้ แบบหาหมอทั้งแม่ทั้งลูก <laughs> อ่ะไป โอเค ไปเข้าที่เร็วไปนอนหาป๊าเรียกป๊าเรียกแล้วเร็วไปคนเก่งเร็วเข้าที่ค่ะ คนเก่งนอนที่หนูนะที่หนูนะที่หนูนะคะหนูซบอกป๊าไหมซบป๊าหน่อยไหมอ่ะป๊าซบป๊าหน่อย อ่ะมาหาป๊าก่อนเร็วเร็วป๊าเรียกแล้วลูกพาเร็ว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  ให้ป๊ากอดก่อนป๊ายังไม่ได้กอดเลยวันนี้ลุกอึ๊บมาเร็ว ลุกให้ป๊ากอดก่อนคนเก่งเร็ว เร็วเร็วป๊ายังไม่ได้กอดเลย อึ๊บอึ๊บมาเร็วเร็วลุกไปก่อนไม่ต้องมองขนมให้กินแล้วจะอะไรเอ็นเป็นข้อแรก ฮะ อะไรนะ เป็นข้อแลกเปลี่ยนหมดเลยเร็วลุกมา มาเร็วเร็วมาให้ป๊าหอมก่อนลุก พาเพลินมาเร็ว เร็วลุกไปให้ป๊ากอดก่อน นอนลงไปดีๆซบลงไปดีๆก่อนค่ะ รักป๊าก่อนเร็วรักป๊าก่อน ไม่ได้โชว์มาหลายวันแล้วเนี่ย แม่ไดโนเสาร์เนี่ย ไหนนี่ไม่เป็นอะไรเห็นไหมคะยังเห็นแกกินอยู่เลยเนี่ย ไม่มีอาการแขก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 อะไรแล้วนะคะ เห็นไหมเห็นแกกินนอนได้แล้วนอนได้แล้วเราเหนื่อยมามากแล้วนะคะไม่มีคัดไม่มีอะไรนะเพราะหนูกินกับแม่ให้ไปแล้วเมื่อกี้นี้ไม่ โอเค นอนนอนนอนไปแล้ว